ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แอดมินหนูน้อยสวัสดีวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า สำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะท่านผู้ชม เสียงรถจะดังแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อ เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะหลายท่านก็จะหยุดงาน สำหรับผลฮานอยมื้อวานนี้ หลุดอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมคือไปจังสั่นล่ะท่านผู้ชม มาแค่เด่นตัวเดียว เลขในตารางหลุดหมดเด้อจ้าเด้อหลุดเป็นวันที่2ติดแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ให้จอบซ่อมเบิ่งก่อนเด้อจ้าเด้อ เพราะว่า หลุด2มื้อติดแล้วเนาะจ้าเนาะขอโทษทุกท่านคือเก่าเนาะจ้าเนาะ มาสู่กันต่อเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำแน่เด้อจ้าเด้อเข้ามาพบมาพ้อกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเนาะจ้าเนาะ ทางช่องแอดมินก็จะมีแนวทางเลขฮานอยลงให้ซุมื้อสำหรับข้อหวยเลขฮานอยเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจสบู่กับครีมเด้อจ้าเด้อสำหรับสบู่ก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะ แพ็คละ180 บาท 10 ก้อนนะคะส่งฟรีนะคะสำหรับครีมชุดละ150 บาท ส่งฟรีเหมือนกันนะคะสำหรับสบู่ก็จะมีสองราคาเด้อจ้าเด้อโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเนาะจ้าเนาะคละสีคละสูตรได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 เลขในตารางนะคะ 901278 นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่น 9 และรอง 0 นะคะสำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วเลขในตารางจับเองได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ให้ท่านผู้ชมจบซ่อมไปก่อนเนาะจ้าเนาะเพราะว่ารุดเป็นมือที่2ติดแล้วเลยจ้าเด้อ เลขเด่นเลขรองนั่นสำหรับสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะ6ชุดเด่นนะคะ91 92 08 18 78 และ 28 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางก็จะเป็นแนวทางเลขฮานอยร่วม3รอบในตารางเดียวกันเด้อจ้าเด้อ รอบพิเศษปกติและ VIP นะคะ แต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ